สวัสดีทุกคนกันด้วยพวกช่องเลยผลึกอีกแล้ว สวัสดีก็จะมาปลดล็อกทุก Achievement นั่นเอง เริ่มได้ เริ่มมาแล้วก็ลบทางเข้าออก แล้วก็สร้างทางเดิน หลังจากนั้นก็ทำเครื่องปั๊มเงินที่เราได้เคยสอนไปแล้วในคลิปนี้เลยที่มุมขวาบนนั่นเอง นะจ๊ะ ซึ่งเราก็วางเครื่องเล่นไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ได้ Achievement Getting Started ซึ่งก็มาจากการที่สวนสนุกเราได้ ห้า ดาวนั่นเอง แล้วมันก็ปลดล็อกพวกรถไฟเหาะแล้วก็เราได้เครดิตมา สองร้อย เครดิตนั่นเอง มาอย่าลืมมาเคลมด้วยนะทุกคน แล้วเราก็มาเคลม Daily Bonus ซึ่งถ้ารับครบ สิบ ครั้งก็จะได้ Achievement Welcome Back Again นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ได้ Achievement The Park is Growing ก็คือมาจากการที่เราได้สวนสนุก สอง ดาวนั่นเอง แล้วมันก็ปลดล็อกรถไฟเหาะมา สอง อัน แล้วก็ได้ สองร้อย เครดิตเหมือนเดิม แล้วเราก็สร้างสวนสนุกต่อไปเรื่อยๆ เอ่อซึ่งตอนนี้เราก็เราจะวางรถธรรมดาทุกคนเป็นรถคุณปู่ที่เราเราวางเรื่อยๆไว้ก่อนเพื่อที่จะหาเงิน แล้วก็มาทำเครื่องเล่นจะออกไปแต่ขอบฟ้าทุกคน หลังจากนั้นก็มานี่มาแก้ทางนิดหน่อยพอดีทางมันเอ๋อนิดหน่อย แล้วก็วางเครื่องเล่นปั๊มเงินเพิ่มจะได้รวยๆทุกคน พอเราสร้างไปสร้างมาเราก็ได้ Achievement Nice Theme Park ซึ่งมาจากการที่สวนสนุกเราได้ สาม ดาวนั่นเอง แล้วมันก็ปลดล็อกส่วนของ Roller Coaster ทั้งหลายก็คือเป็น Multi Run Pace Turbine Forest อะไรหลายๆอย่างเลยทุกคน แล้วก็มี Splash Boat ด้วย แล้วก็มี Jumper นะ ซึ่งเราก็ได้มา สามร้อย เครดิตนะ หลังจากนั้นก็ AFK หาเงินแป๊บ พอได้เงินมาแล้วก็มาสร้างเครื่องปั๊มเงินเพิ่ม หลังจากนั้นเราก็มาขุดบ่อน้ำแล้วก็ใส่น้ำซึ่งจะได้ Achievement Don't Drown แล้วมันก็ปลดล็อก Log Flume ก็คือเป็นล่องแก่งเนาะแล้วก็ Mini River Rapids นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาสร้างรถไฟเพื่อที่จะปลดล็อก Achievement Public Transport ซึ่งนะทุกคนในคลิปนั้นก็คือเราได้วางรางรถไฟไปใช่ไหมแบบนี้แหละ แต่ว่าเราไม่ได้ทำให้มันเชื่อมกันทุกคน คือเราต้องทำให้มันเชื่อมกันด้วย แล้วเราก็จะวางตัวส่วนของทางเข้าทุกสถานีทุกคนทางเข้ากับทางออกวางทุกสถานีเลย ถึงมันจะได้ปลดล็อกขึ้นมาทุกคน นี่เราก็จะปลดล็อก Public Transport นั่นเอง หลังจากนั้นก็ AFK ยาวๆทั้งคืน ระหว่างที่เรา AFK เนี่ยเราก็ได้ Achievement Stash Money ด้วย ก็คือเป็น Achievement ที่เราจะได้เงินครบหนึ่งแสนนะทุกคน พอเงินเราครบหนึ่งแสนพวกเราก็จะได้ Achievement นี้แล้วเราก็จะได้ของเป็นเครื่องเล่นนะ แล้วก็มีพื้นแบบเอ่อแปลกๆ แล้วก็ได้มา สี่ร้อย เครดิตนั่นเอง พอเช้ามาเราก็ได้ Achievement Addicted ซึ่งก็คือ Achievement ที่จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราเล่นมา ห้า ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้ตัวเครื่องเล่น Timber Train กับต้นไม้มาทุกคนต้นไม้รูปหัวใจ หลังจากนั้นเราก็มาวางรูปเป็นขนาดสามคูณสามเป็นคนรูป image ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ใส่รูปมันทุกรูปเลย เพื่อที่เราจะปลดล็อก Achievement The Big Picture นะ พอเราวางเสร็จปุ๊บนี่เราก็ได้ละ Achievement The Big Picture หลังจากนั้นนะนี่มาดูนี่ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปลดล็อกนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นธงเกี่ยวกับรูปภาพอะไรเงี้ยเออ แล้วหลังจากนั้นก็มาลบรูปให้หมดเพราะว่าเราจะทำเป็นรูปใหญ่นั่นเองทุกคน มาหารูปหารูปหารูปอ่าละมาวางรูปใหญ่ที่เราได้ปลดล็อกมาทุกคน แล้วเราก็มาใส่รูปทุกคน ใส่รูปที่เป็นรูปปกคลิปนี่เอง ถ้าใครอยากรู้ว่ารูปพวกนี้เอามาใส่ยังไงไปดูได้ที่คลิปเก่าที่เคยทำไว้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาสร้างรถไฟเหาะทุกคนในการใช้ Advanced Editor เพราะว่าเราจะปลดล็อก Achievement เอ่อตัวส่วนของโปรโมทนั่นเอง ซึ่งมาเราก็สร้างรถไฟเหาะไปเรื่อยๆทุกคนสร้างยังไงก็ได้แต่ยาวๆหน่อยก็ดีนะทุกคนเราพยายามขึ้นลงขึ้นลงนะ เอ่อตอนนี้ก็คือลงแล้วก็กำลังจะเข้าสถานี ที่จริงตอนแรกเรากะจะใช้ตัวบล็อกเบรกด้วยแต่ว่ามันไม่ลงตัวทุกคนเราก็เลยไม่ใช้มัน เนี่ยมันใช้แล้วมันเป็นสีแดงมันไม่ได้ แล้วแล้วหลังจากนั้นก็มาวางนะทางเข้าทางออก แล้วเราก็ได้ achievement ตัวส่วนของโปรโมทนั่นเอง พอกดเปิดอะนะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งรถไฟกัน เรามาวางไฟทุกคนแล้วก็กดไปที่เครื่องเล่นไปที่ Appearance แล้วก็กด add ตรง trigger เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ Achievement Activated นะ ซึ่งไอตัว Achievement เนี่ยมันจะปลดล็อกพวก Sequencer Timer และเพื่อเกี่ยวกับแผงวงจร หลังจากนั้นเราก็มาซื้อพื้นที่เพิ่ม แล้วเราก็มาขุดบ่อกันดีกว่าทุกคน เราจะมาขุดหลุมเป็นหลุมใหญ่ๆกว้างๆเลย ซึ่งมาหลังจากนั้นเราก็จะใช้ Spinning Coaster ในการทำ Achievement นี้นั่นเอง แต่ว่าเราต้องใช้เป็นตัวธรรมดา เราก็เลยเข้าที่ setting แล้วก็ไปที่ show legacy content in build menu นะทุกคน ปรับติ๊กเป็น yes พอติ๊กเป็น yes ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็มาใช้เป็นตัวธรรมดาทุกคน แนะเอ่อไม่ใช่แนะนำเอ่อบังคับเลยว่าต้องเป็นตัวธรรมดาเนาะ แล้วเราก็มาทำ achievement นี้กัน ซึ่ง achievement นี้มันคือ spin to win นั่นเอง ซึ่งเราจะได้อ่าตัวส่วนของ teleporter นะ มาอันนี้คือเราอ่ะอันนี้คือเราวางเป็นตัวส่วนของทางลงนะทุกคนที่จะทำให้เราปลดล็อก achievement นี้ได้ เออถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงแบบเราจะมีคลิปสอนให้นะ คือเราทำไว้แล้วแหละ อ่า เดี๋ยวไปดูตามคลิปนี้ได้เลย นั่นแหละพอเสร็จแล้วมาเรามาซิ่งกันดีกว่ามาขึ้นไปเออ่ามาแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้วแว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 วโอเคมาแล้วอย่างนี้เราก็ได้ Achievement Spin to Win แล้วทุกคน มาซึ่งมันก็จะปลดล็อก Teleporter นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาขุดหลุมเป็น ยี่สิบคูณยี่สิบเนาะแล้วก็วางเครื่องเล่น Fireball อ่าพอเราวางครบนะทุกคนเราก็จะได้ Achievement Chain นั่นเองก็คือเราวางเอ่อให้มันเป็นต่อกัน สี่ ชั้นเนาะแล้วเราก็จะปลดล็อกตัวของ Achievement ซึ่งก็จะปลดล็อกไอ้พวก Light Off มานั่นเอง ต่อมาเราก็มาขุดหลุมนะทุกคนขุดบ่อน้ำนั่นแหละแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็วางเป็ด เราจะวางให้ครบร้อยตัวนะทุกคนอ่ะอันนี้ไม่พอวางเพิ่มวางเพิ่ม หลังจากนั้นเราก็ได้ Mega Duck Invasion ก็คือจะได้เป็ดที่หน้าตาหน้าอัปลักษณ์นะ โอเคทุกคนภารกิจนี้เราก็มาลบทางเข้าทุกคนเป็นภารกิจที่ง่ายมากลบทางเข้าเสร็จก็แค่ยืนรอทุกคน ยืนรอไปเรื่อยๆเลย หลังจากนั้นเราก็ได้ Achievement Jail นะทุกคนก็คือ Achievement ที่เราจะขังคนไว้ไม่ให้ออกสวนสนุก ซึ่งเราก็จะได้ ซึ่งเราก็จะได้รั้วที่เป็นคุกมานะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาวางตัวของรถไฟนะทุกคนเป็น Junior Coaster ซึ่งเราก็จะทำวนไปเรื่อยๆทุกคนวนไป ขอให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเราก็วางแล้วทำสถานีตรงนี้ทุกคนเพื่อให้คนขึ้นตรงนี้ แล้วเราก็ทำทางเข้า แต่เราคิดไปคิดมาเออรู้สึกยังยาวไม่พอ เราก็เลยเปิดวิธีลับทุกคน ก็คือทำโดยการใช้เอ่อ Advanced Editor ช่วยทุกคน แต่เราก็รู้สึกว่ามันยังแปลกๆ เราก็เลยใช้วิชามารอีกอันหนึ่งทุกคน ก็คือการทำขึ้นข้างบนทุกคน วนขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะแล้วก็ทำลงมามีเบรกแล้วก็มา มายืนรอกันทุกคน ยืนรอมายืนรอ ตอนนี้ก็ดูแล้วก็มีคนหลายคนเลยนะทุกคนเรามานับกันดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าคนนะทุกคน เยอะมาก ซึ่ง Achievement นี้เราต้องการคนประมาณสิบคนนะทุกคน เราได้สิบห้าคนก็ถือว่าดีละ มาเดี๋ยวเราจะพาพวกเขาไปสู่สุคติกันดีกว่า ไปเดินไปเลยคุณพี่ มามามาเล่เข้ามาเล่เข้ามาเราจะพาคุณพี่ไปสวรรค์หรือไปนรกก็แล้วแต่ที่คุณพี่จะเลือกนะ มามามา ไป bye bye หลังจากนั้นก็ได้ Achievement Deca Kill เองทุกคน ซึ่งมันก็จะได้พวกหลุมศพมา หลังจากนั้นเราก็มาซื้อพื้นที่เพิ่ม แล้วก็มาวางตัวส่วนของ multi-run นะที่เป็น roller coaster แล้วเราก็จะใช้เป็น boost นะทุกคน boost ทำเป็นทางวนอย่างนี้เลยทุกคน เพราะว่า Achievement นี้ก็คือ Achievement to the Moon นั่นเอง เราก็จะทำให้มันพุ่งทะยานขึ้นไป แตะขอบฟ้าทุกคน มาทำทางขึ้นไป ยามอยู่อ่ะ พอได้ทางเสร็จปุ๊บมาเรามาลองขี่กันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันทุกคน นี่ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ พอความเร็วเพิ่มขึ้นปุ๊บอ่ะพอเราขึ้นไปปุ๊บ เราก็จะได้ตัวของ Achievement to the Moon นั่นเอง บินได้จริงๆเลย ซึ่งก็จะปลดล็อกแทมโบลีน ต่อมาใช้ตัวส่วนของ Junior Coaster แล้ววางให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคน อ่าหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวส่วนของ Advanced Editor นะทุกคนทำ slope ที่ให้มัน slope ได้มากที่สุดแล้วก็ลงมาทุกคน พอลงมาเสร็จเราจะปรับให้มันเข้าสู่ grid แล้วเราก็ ให้เงิน อ่าแบะออกแล้วทุกคนโดยการปรับแบงค์เนี่ยทุกคนแบงค์ด้านด้านขวานะ ปรับองศาให้เป็นลบสามสิบแล้วเราก็พยายามทำทางขึ้นนะทุกคน อ่าพอขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆ ปรับ slope ให้มันเท่าเดิมนะทุกคน อ่าให้ให้กลายเป็นศูนย์แล้วก็ทำทางขึ้นไปนะทุกคน อ่าแล้วเราก็วาง อ่าพออย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องใช้วิชามารอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทางมันแคบมาก เราก็เลย ทำให้มันอ่าเชื่อมมาโดยการใช้ Advanced Editor มาแล้วหลังจากนั้นก็จะได้ For Extreme the Children นะ ซึ่งมาเดี๋ยวมานั่งกัน ไอตัว Achievement เนี่ยก็จะปลดล็อกไอตัวส่วนของ Cannon นั่นเอง
ยังไงอะไรอยู่
ขณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูสิ คือรถไฟก็ไม่มีนะมายืนต่อแถวอะไรกันเนี่ย
มันมันออกกันไม่ได้เลย
แล้วคือเต็มทางด้วยนะ
เต็มทางเลย
เราควรทำไงดี
ร้อย
เราปล่อยเขาไว้ตรงนี้นะ
ให้ไปต่อต่อ
เราปล่อยเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ
ปล่อย
เออแหละ เราตอนนี้ก็คือนะ เราเหลือทำให้เป็นสี่ดาว
ขับห้าดาว
ห้าดาว แล้วก็มีอะไรอีก มีปลดล็อกทุกทุกพื้นที่ ซึ่งเราน่าจะไม่ได้ทำหรอก เพราะว่าเงินน่าจะหากันไม่ทัน แล้วก็มีทีมเวิร์กนี่ทีมเวิร์กนี่เดี๋ยวเราจะทำกันนะตอนนี้เลยมาทำทีมเวิร์กมา
เย่
ไอ้หนุ่มให้ builder พี่มา
ทีเวิร์ก
ทุกคนถ้าสงสัยว่าสร้างกับเพื่อนยังไงแบบถ้าจะปลดล็อก
เดี๋ยว
achievement นี่ยังไง ไปดูคลิปได้ทุกคนที่เราได้ทำไว้แล้ว ก็ไป เดี๋ยวเราไปสวนสนุกเขากันดีกว่า
เอ๊ะ
นี่ไงได้ builder แล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างที่สวนสนุกเขากันแล้วเราก็จะได้
เฮ้ยสนุกผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
achievement นี้นั่นเอง มา อ่ะเราสร้างอะไรสักอันหนึ่งดีกว่า จะได้ achievement ละ สักอันหนึ่งวางพื้นอันหนึ่งไหม วางปุ๊บ
อ่ะ
เรียบร้อยได้ achievement ละทีมเวิร์กไวมาก
เอ๊ะ
ปลดล็อกพื้น
ลองอะไรบ้าง
พื้นกระจก โอ้โห
ขึ้นกระจก
ไปต่อไปเราไปทำ achievement นี้กันต่อ a different look ก็คือเราจะไปใส่ skin กัน เพราะตอนนี้เครดิตเราพอแล้วทุกคน เครดิตเรามีตั้งพันเจ็ด
ไป
ไป
โอ้ยเยอะ
ก็ไอเครดิตพวกนี้มันก็ได้มาจากการทำ quest เนี่ยแหละทุกคนทำ achievement เนี่ยแล้วมันก็จะได้เนี่ยเห็นไหมเครดิตมาสองร้อยหรืออันสองร้อยบางอันก็ไม่เท่ากันหรอกแหมสวนสนุกเรายิ่งใหญ่จริงๆเลย มาเราไปสักเครื่องเล่นหนึ่งเรารู้แล้วเครื่องเล่นไหน
ปวด
นี่ต้องเป็นรถคุณปู่เพราะรถคุณปู่นี่ ถูกแอปเปิลนี่ไง อ่ะ
โอ้มีตั้งหลาย
unlock this skin นะ
skin
พันห้าเรียบร้อย
เรียบร้อยไหนไหนดูหน่อย
ไหน ไหนอะ
ไหน
ไหน อ๋อ ต้อง select ก่อน
พี่ไม่ก่อน select เออ
ก็ว่าอยู่ซื้อมาแล้วทำไมมันใส่ไม่ได้ไม่ขึ้น อ่ะ select
อุ้ย
เรียบร้อย ไอ different look ได้เรียบร้อยซึ่งมันปลดล็อกอะไรนะ
เรียบร้อยอะไรเลย ปึ๊บ
Extreme Lunge Coaster River Rapids
มีซอส
G-Force นี่ แล้วแล้วเราเหลืออะไรอีก เหลือ Community Approval ก็คือได้สิบไลค์ทุกคนซึ่ง อันนี้เราจะไม่ได้ทำเพราะว่านั่นแหละต้องไปหาสิบไลค์ก็คือ ใครว่างๆก็เข้ามากดก็ได้นะ เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรหัสรองเรานะ แล้วก็มี Welcome Back Again ก็คือ claim Daily Bonus ก็คืออันนี้แหละไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยมารับ ซึ่งเราเพิ่งรับไปแค่สองครั้งเอง ก็น่าจะไม่ทันหรอก อ่า มีคนกดไลค์เพิ่มแล้ว เออ มันเหลืออะไรอีก เหลืออีก เหลือ Serious Investment โอ้โหย สี่แสนต้องทำให้ Park Value เป็นสี่แสนก็คือสร้างขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ จนมูลค่าของสวนสนุกเป็นสี่แสนเนาะก็อันนี้เราก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่ามันก็นานอีกกว่าจะได้ ส่วนใหญ่ที่ปลดล็อกไปก็จะจะเป็นปลดล็อกที่มันยากๆอะทุกคนที่มันทำแบบมันมันไม่บอกไปเครื่องหมาย question mark อย่างเงี้ย แต่ว่า Explore the World with Swan เนี่ย Swan เนี่ย Swan มันคือไอ้นี่อ่าเรียกว่าไงนะไอเรือหงส์มะเออเรือหงส์เรือห่านอะไรนั่นแหละ
ห่าน
ซึ่ง X อันเนี้ยไออันเนี้ยที่เราไปหาข้อมูลมาก็คือ เราต้องซื้อพื้นที่ทั้งหมดเลยทุกคน ซื้อพื้นที่ทั้งหมดอะ เท่าที่เกมมันให้ได้อะแล้วก็ทำเป็นน้ำ แล้วก็ให้ให้ไอไอเครื่องเล่นนั่นแหละเครื่องเล่นหงเครื่องเล่นหาอะไรสักอย่างนั่นแหละ เอ่อแบบวนรอบสวนสนุกเลยอะแบบวนรอบเลย ซึ่งนั่นแหละเป็น
กูน่าจะ
achievement ที่ลำบากเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ทำในคลิปนี้
หลายตังค์
ใช่ คือแค่ปลดล็อกพื้นที่ก็หมดตูดแล้วตอนเนี้ย ห้าแสนนี่ยังไม่พอนะเอาจริง ต้องสักประมาณสิบยี่สิบล้านถึงจะปลดล็อกพื้นที่ทั้งหมดได้ ไปงั้นก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วย bye bye